ในที่สุดวันใหม่ก็เริ่มขึ้น ด้วยการต่อสู้กับอาการงัวเงียที่ไม่อยากจะตื่น แต่ก่อนจะเดินทางไปท่าเรือ ก็ต้องตื่นเช้ามาสำรวจอะไรต่างๆก่อนจะออกจากที่นี่ น่าจะเป็นอะไรที่ต้องควรทำก่อนมากที่สุด
มาถึงก็แดดร้อนแล้วตอนนี้ เออ แต่เราก็จะอยู่กันแป๊บเดียวนะตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะ ไปเก็บของกันนะครับแล้วก็ไปเคลียร์แล้วก็จะ ต้องดูว่า จะจัดสัมภาระยังไงนะเพราะว่าหลายอย่างเหลือเกิน เพื่อที่จะไปขึ้นเรือกันที่ท่าแหลมศอกนะ อันนี้เพิ่งไปยิงปลากลับมาเหรอครับพี่
เปล่าครับจะไปแล้วนะมันไม่ใสเลยเอา
อ๋อกำลังจะไป
เมื่อถึงเวลาก็เตรียมขนสัมภาระขึ้นรถ เพื่อที่จะเดินทางไปต่อที่ท่าเรือ ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักของเราราวประมาณ สี่ กิโลเมตร
เราต้องเดินทางไปอีก สี่จุดสี่ กิโลนะประมาณ ห้า นาทีนะครับ ครับผมพี่มอเตอร์ไซค์จอดตรงไหนได้ครับพี่ ตรงนี้ได้เลยเหรอฮะ
หลังจากที่เรามาถึงบริษัทที่เราจองเรือเอาไว้ ก็จะมีรถมารับเราไปส่งยังท่าที่จะขึ้นเรือต่อไป ซึ่งอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่จากที่จอดรถของเรามากนัก แดดแรงมากก็จริง แต่นี่คือการไปเกาะนี้ครั้งแรกของผมคนเดียว ทุกอย่างมาเลยดูสวยงามไปหมดจนไม่ได้สนใจแดดที่กำลังแรงได้ที่เลย
อันนี้เรามา ถึงตรงที่ขึ้นเรือนะครับท่าเรือ นี่ แต่ไม่รู้ว่า เราจะขึ้นลำไหนนะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นลำลำนู้นลำใหญ่ที่ถ่ายไปตอนแรก เรือไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะถึงจะไปถึงเกาะกูดนะครับแล้วก็ ที่พักคืนแรกของเราก็คืออานาเลนะ
Ooh, baby, I will hold my ground. No, no, I won't stop now. I'll keep on fighting till your love comes around. I am calling for you. I'm dying for your touch. I've been waiting and I'm still here waiting. But I know you'll come around. I can feel it in my heart, 'cause my love will open up your eyes. And in my dreams, you are right here in my
ตอนนี้เราถึงท่าเรืออานาเลแล้วนะ
ปีนี้chứ nhiêu หาคนเดียวอะ
แต่น้ำ น้ำลงไปเยอะเลยอะผมคิดว่าน่าน้ำน่าจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้ทีมงานเข้ามากันหลายคนมากแต่ปรากฏว่ามีผมลงจากเรือคนเดียว อ๋อ ถึงสักทีนะ เดี๋ยวเราก็น่าจะกินข้าวกลางวันที่นี่เลยนะฮะ หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่า อยากกินพิซซ่า ผมเคย search อยู่ว่าร้านหาร้านพิซซ่าอยู่ซึ่งอยู่ห่างจากนี่ไม่รู้ว่า กี่นาทีนะ สวัสดีครับ เอ่อเอสเปรสโซ่เย็นครับ หวานหวานศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ เอ่อไม่มีเค้กเลย ครับ หาที่นั่งชิวๆไปก่อนละกัน มันต้องเดินทางไป อีกแปดนาที โอเคเดี๋ยวนั่งชิลก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยว เดินทางไปที่ร้าน พิซซ่าแอนด์พาสต้านะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันที่นู่นแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเช็คอินที่นี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้พี่เขา จะพาไปที่ห้องก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาแล้วก็ จะได้เช็คอินไปทีเดียวเลย ห้องเขาอัปเกรดให้เรานะครับ ลุ้น ลุ้นเลยอะว่าห้องจะเป็นยังไง อยากรู้เลย ห้องเราติดชายหาดเลย นี่นะ โหดี อันนี้เขากำลังเก็บห้องนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คอินกันอีกรอบ ครับผมเดี๋ยวผมขอเอาของวางก่อนครับ เอ่อมอเตอร์ไซค์ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับพี่ สี่กิโลนะสี่กิโลเราต้องเดินทางสี่กิโล อ่าหิวข้าว มีร้านอาหารตลอดทางเลยอ่ะ สุดท้ายก็มาตายรังที่ ร้านส้มตำ พอเราไปร้าน พิซซ่าเราเขา ใน Google Map ที่เรา search ก็คือเขาเปิดเที่ยงแต่ว่า พอไปถึงจริงๆแล้วเขาดันเขียนเอาไว้ว่าเปิดห้าโมงครึ่ง ก็จะ go inter แต่ก็สุดท้ายก็กลับมา สู่รากเหง้า แต่ว่าก็สั่งลาบหมูกับไก่ย่างนะ ลาบหมูไก่ย่างแล้วก็ อิ่มจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไป น่าจะกลับไปกินกาแฟที่ที่พักเพราะว่าวิวดีสุดละเดี๋ยวเราเอา อาหารกันดีกว่า เรามาเจอเจ้าของร้านที่แท้จริง นอนเฝ้าร้านอยู่แอบอยู่ตรงนี้ ปล่อยให้ สรุปคือเราสั่งลาบหมูไปแต่ว่าที่ร้านเขาไม่มีลาบหมู สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนจากลาบหมูไปเป็นตำไทยอีกรอบหนึ่งนะแต่ตอนนี้ก็คือได้ไก่ย่าง โอเคกลับที่พักกันดีกว่า อิ่มแล้วกลับที่พัก ห้องที่เขาอัปเกรดให้เราอะนะครับ มีจากุชชี่ มีจากุชชี่ แต่ไม่มีใครมาลงด้วยมาคนเดียว เอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่า รีวิวห้องน้ำกันสักหน่อยนึง ห้องน้ำก็จะ มาตรฐานนะ ไม่มีไม่ได้มีอะไรที่พิเศษ ที่นี่เขาก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะ มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างนอกตรงนู้นนะครับ สระว่ายน้ำ โอเคเดี๋ยวขอพักผ่อนก่อน ชายหาดยาม บ่ายๆเย็นๆนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้กี่โมงแล้วนะน่าจะ ราวๆสี่โมงใกล้ห้าโมงราวๆเนี่ย <sighs> มันดีมากเลยเนี่ย ตอนแรกว่าจะลงน้ำทะเลนะ แต่ว่าเดี๋ยว น่าจะไปลง สระน้ำแทน ตรงนี้เราก็แบบว่าซึมซับ บรรยากาศ ชายหาดเอา <sighs> มันดีมากเลยอะ ดูดิ ดูดิ ต้องเหยียบตามหิน อันนี้ข้างหลังเราก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะ เดี๋ยวก็ไปว่ายน้ำดีกว่า ผ่อนคลายหลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวัน <sighs> โคตรสบายอะ เย็นสบายมาก <sighs> น้ำไม่ได้ลึกนะ น้ำเป็นแบบ เด็กๆเล่นได้นะฮะ คงไม่ได้ผิดกฎอะไรมั้งมาเที่ยวทะเลแล้ว ไม่ได้ลงน้ำทะเล <laughs> อยากว่ายน้ำสระมากกว่า ถือว่า บำบัด สภาพร่างกายและจิตใจได้ ดีมาก ตอนเย็นนี้ก็เริ่มคิดอีกแล้วนะว่าจะกินอะไร มีอะไรที่ ถูกๆเหมาะกับเรา <laughs> ถูกๆเหมาะกับเราบ้าง ได้เวลาไปตามหาพิซซ่าของเราต่อ พออากาศเย็นคนลงคนเริ่มลงไปเล่นทะเลแล้ว พาย ซัพบอร์ดกัน ที่ตอนกลางวันเราไปแล้วร้านปิด ดูซิว่าวันนี้เราจะได้กินไหม ถ้าปิดเราก็กลับมากินที่โรงแรมเลยนะ ไม่ไปที่อื่นแล้ว เมื่อตอนกลางวันผมมาปิด <laughs>
ค่ะ
ครับเอาพิซซ่านาโปลีครับ
นาโปลีนะคะ
แล้วก็อ่าโค้กซีโร่ครับ
โคซีโร่หนึ่งที่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม เมื่อกี้เราสั่งพิซซ่านาโปลีไปนะครับ ก็คือไม่เคยกิน ก็เลยลอง ลองดูซะหน่อยว่าเป็นยังไง ไหล
ยังไงทีนี้
ไม่เป็นไรครับ กินได้เหมือนกันแหละ
โอ้ย
ไหลเลย
โอ้โห
สวยแป๊บเดียวเอง
สวยแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโกยขึ้น
ยังไม่ทันได้สวยเลย ขอโทษนะคะอ๋อ
เรียบร้อย
โดนโดนพิซซ่าแล้วนั่นน่ะ
กะจะโชว์สวยๆไม่เป็นไร ก็ยังน่ากินอยู่
ร้อยห้าบาท
จะแวะตรงไหนนี่กังวลไปหมดเลย สัญญาณเน็ตเดี๋ยวมาด้วย
สัญญาณมันไม่ค่อยดีพี่ตอนนี้
<laughs> เท่าไหร่นะครับ
ร้อยห้าบาท
จริง
ใครด่าจนนึก
<laughs> ซื้อขนมซื้ออะไรอย่างเงี้ยตามร้านค้าแบบของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกหน่อย